You say that I'm psychotic, but then you like it like that. It's like every
สวัสดีครับเพื่อนใหม่ และท่านผู้ที่สนใจ ในระบบ บัญชี ไฮเวิร์นช็อป ทุกท่านนะครับ ทั้งท่านสมาชิก ใหม่และสมาชิกเก่า วันนี้ผม Kafaedam นครสวรรค์ขอแนะนำวิธีการ top up เหรียญไฮหรือการโอนเงินจากบัญชีธนาคารของเราเข้าไปเติมในระบบบัญชีไฮ ของท่านนะครับ มีวิธีการทำง่ายๆ ไม่ยากเลยครับทุกท่านครับเหมือนกับท่านไปซื้อของตามร้านค้าแล้วท่านก็สแกนจ่ายแบบพร้อมเพย์สแกน QR code จ่ายนั่นเองครับไม่ต้องไปคิดมากครับ ง่ายๆ ความจริงแล้วระบบบัญชีไฮก็เหมือนกับ ระบบบัญชีกระเป๋าเงินอย่างเช่น True Money Wallet เป๋าตุงเป๋าตังอะไรพวกนี้แหละครับ มีลักษณะคล้ายๆกันแต่ที่โดดเด่นก็คือ ระบบบัญชีไฮจะมีระบบนิเวศรองรับในเรื่องของด้านบริการต่างๆในเรื่องของปัจจัย 4 หรือว่าเรื่องสุขภาพแล้วก็ เรื่อง ของใช้อื่นๆในการดำรงชีวิตประจำวันดังนั้น มันจะสะดวกสบายมากๆครับสำหรับทุกท่านที่ ครอบครองระบบบัญชีไฮไว้เป็นส่วนตัวของท่านทีนี้ไปดูในเรื่องของการโอนเงินง่ายๆครับทำง่ายๆเพราะว่าประเทศไทยของเราเป็นประเทศที่เป็นต้นแบบต้นน้ำให้กับคนทั่วโลกและต่อไปในอนาคตอันใกล้นี้ ชุมชน ในระบบ Hi World Shop จะเป็นชุมชนขนาดใหญ่ระดับโลกครับเอาทีนี้ไปดูกันนะครับว่า ขั้นตอนในการโอนเงินทำง่ายๆครับทุกท่านครับ ให้ท่าน เข้าไปที่ ระบบบัญชีของท่านที่ท่านทำไอคอนแอปขึ้นที่หน้าหลักก็คือให้เข้าสู่ระบบก็คือแอปอันนี้นะครับที่ท่านทำไว้ที่หน้าจอมือถือหลักของท่านนะครับท่านกดตัวนี้เข้าไปปึ้งระบบก็จะพาไปที่หน้าล็อกอินแต่ถ้าท่านได้ยินเสียงคลิปที่เป็น ชาวฝรั่งพูดตรงนี้ท่านอย่าตกใจนะครับอย่าตกใจผมใหม่ๆก็ตกใจเหมือนกันว่าเอ๊ะเราจะล็อกอินเข้าระบบแล้วมีใครมาพูดอะไรเป็นภาษาต่างประเทศท่านกดปิดวิดีโอตรงนี้ครับมันจะเป็น2ขีดตั้งๆแต่ละท่านกด2ขีดตั้งๆให้เป็นสามเหลี่ยมตรงเนี้ยวิดีโอมันก็จะปิดเสียงไปทีนี้เราก็มาทำการล็อกอินเข้า ระบบบัญชีให้ของทุกๆคนนะครับของใครก็ของใครนะครับล็อกอินท่านตรวจดูบรรทัดแรกเลยเป็นรหัส เบอร์โทรศัพท์รหัสประเทศไทยบวก66นะครับถ้าขึ้นบวก66อย่างนี้ถือว่าถูกต้องแล้วต่อไปท่านก็ใส่เบอร์โทรศัพท์ที่ท่านสมัครนะครับใช้เบอร์โทรศัพท์ที่ท่านสมัคร ท่านกรอกเบอร์โทรศัพท์ของท่านลงไปที่ช่องนี้นะครับ ช่องที่2นี่แล้วต่อไปช่องที่3 ท่านก็ใส่รหัสผ่านบัญชีไฮของท่านลงไปนะครับ หลังจากใส่รหัสผ่านตรงนี้แล้ว ท่านก็กดเข้าสู่ระบบแถบสีเขียวนี้ได้เลยนะครับ เมื่อท่านกดเข้าสู่ระบบปึ้ง แต่นี้ เรามาใส่กันจริงๆ นี่ก็ใส่เบอร์โทรศัพท์ไปแล้วนะครับ อันนี้ใส่รหัสผ่านแล้ว แล้วก็กดปุ่มเข้าสู่ระบบตรงนี้ได้เลยพอกดปุ่มเข้าสู่ระบบปั๊บ ระบบจะพาท่านเข้าไปที่ระบบหลังบ้านในระบบบัญชีไฮของท่านเลยนะครับ มาที่หน้านี้เขาเรียกว่าหน้าหลักหรือว่าหน้าแดชบอร์ด หน้าที่เป็นแผงควบคุมจะมีเมนูต่างๆ เยอะแยะเลยถ้าเราเลื่อนหน้าจอขึ้นไปนะครับ ควบคุมการทำงานในระบบบัญชีเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับทุกท่าน ทีนี้ เราก็จะทำการโอนเงินจากบัญชีธนาคารของเราเข้ามาที่กระเป๋าเหรียญ Hyperpoint ตรงนี้นะครับ เราจะเห็นได้ว่า ตอนนี้เรายังไม่มีเหรียญนะ เรายังไม่มีเหรียญ มันจะเป็นศูนย์ นะ มันจะเป็นศูนย์เหรียญ ตรงนี้ การโอนเงินให้ท่านสังเกตเมนูที่อยู่ทางด้านขวามือตรงนี้นะ มันจะมีเมนูการโอน การโอนนี่หมายความว่าโอนเหรียญจากกระเป๋าของเราไปยังกระเป๋าเพื่อนสมาชิกเราในสายงานเดียวกัน ส่วนเมนูต่อไปก็คือการซื้อนะ การสั่งซื้อ อันนี้แหละ เมนูการสั่งซื้ออันที่สองอันนี้แหละนะครับ จะเป็นเมนูสำหรับในการโอนเงินจากบัญชีธนาคารของเราเข้ามาที่บัญชีระบบไฮมาที่นี่นะครับ ทีนี้เราก็มากดที่เมนูการสั่งซื้อตรงนี้นะ ทุกคนนะ ท่านใหม่นะ กดที่เมนูการสั่งซื้อนะ ตัวเล็กๆ ตรงนี้นะครับ กดปึ้งเข้าไปปั๊บระบบจะเด้งพาเราไปที่หน้าให้เรา top up นะครับ ก็คือการเติมเงิน การเติมเงินหรือการโอนเงิน ทีนี้การโอนเงินเข้าไปเนี่ยเราจะโอนเป็นเงินบาทก็คือเราจะจ่ายด้วยพร้อมเพย์ก็คือ QR code สแกน QR code จ่ายนะครับ โดยเขากำหนดไว้ว่า หนึ่ง หนึ่ง High Point นะครับ1 High Point หรือ 1 เหรียญเนี่ย1เหรียญไฮเนี่ยเท่ากับ 35 บาท ทีนี้เราจะโอนไป Active Package เนี่ยแพ็กเกจขนาดเล็กเนี่ยมัน 50 50 50 เหรียญนะครับ 50 เหรียญเนี่ยแพ็กเกจถ้าคิดเป็นเงินไทยก็มูลค่า 1,750 เราเอา 35 ไปหาร 1,750 มันก็จะเท่ากับ 50 เหรียญ High Point นะครับ 50 เหรียญ High Point เดี๋ยวเราก็ คำนวณแล้วนะ แพ็กเกจเล็ก 50 เหรียญ High Point เราก็จะ ตรงนี้เขาบอกว่า enter amount นะครับ ก็คือใส่จำนวนเงินเหรียญนะครับ 50 เหรียญ 50 เหรียญตรงนี้นะครับพอใส่จำนวนเงิน 50 เหรียญปั๊บเราก็จะกดส่งนะครับ กดส่ง อ่ะทีนี้เราไปใส่กัน เราก็ดึงเครื่องพิมพ์ขึ้นมาครับ เราคำนวณแล้ว 1,750 ก็คือ 50 เหรียญ HiPoint เราก็พิมพ์ตัวเลข 50 ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้เราจะจ่ายด้วยพร้อมเพย์นะครับ พร้อมเพย์ QR code สแกน QR code จ่าย เมื่อเราใส่จำนวนเงินแล้ว เราก็ กดส่งได้เลยครับ กดปุ่มส่งตรงนี้พอเรากดปุ่มส่งปั๊บระบบก็จะเด้งพาเรา มาที่หน้าที่เขาระบบ Hi World Shop ก็จะส่ง QR code ตรงนี้มา ให้เราสแกน QR code ชำระจ่ายในมูลค่า 50 เหรียญก็คือ 1,750 บาทตรงนี้นะ ตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ย ถ้าเรามีแอปธนาคารอยู่ในมือถือเครื่องเดียวกันกับที่เรามีระบบบัญชีไฮเนี่ย ให้เราบันทึกรูป QR code ลงคลังรูปภาพลงแกลเลอรี่ของเราก่อนนะ โดยการกดปุ่มบันทึกตรงนี้นะ ปุ่มสีฟ้านี่ ท่านก็กดปุ่มบันทึก QR code นี่ลงคลังรูปภาพไปก่อนนะ กดเลย กดที่ปุ่มบันทึกสีฟ้าปึ้ง ระบบก็จะเด้งพาท่านมาหน้านี้ครับ เด้งเตือนท่านเลือกตำแหน่งที่จะดาวน์โหลด เราจะดาวน์โหลดลงคลังรูปภาพครับ ท่านกดคำว่าดาวน์โหลดได้เลยนะ กดคำว่าดาวน์โหลดได้เลย ปุ่มสีฟ้าเนี่ย ท่านกดดาวน์โหลดปึ้ง ระบบก็จะดาวน์โหลด ไปที่ รูป QR code ไปที่คลังรูปภาพเรียบร้อยแล้ว ต่อไปท่านก็ไปเข้าระบบบัญชีธนาคารที่ท่านใช้อยู่เลย ท่านใช้ธนาคารอะไรท่านก็เลือกธนาคารของท่านให้ถูก ใครใช้กรุงศรีกรุงศรีกสิกร หรือว่าใช้ไทยพาณิชย์กรุงไทยอะไรท่านก็ไปเลือก บัญชีธนาคารที่ท่านมีเงินอยู่จำนวน 1,750 พอนะครับ ท่านก็เข้าระบบธนาคารของท่านไปแล้วท่านก็ไปจัดการโอนเงินด้วยการสแกน QR code จ่ายให้เรียบร้อย พอท่านโอนเงินจ่ายเรียบร้อยออกจากระบบบัญชีธนาคารเรียบร้อยปั๊บระบบก็จะพากลับมาหน้างาน ใน Hi World Shop ในบัญชี Hi World Shop มันจะพามาหน้ารายงานเลยครับ พามาหน้ารายงานหน้านี้เลยนะ เราจะเห็นได้ว่า 1,750 ที่เราโอนไประบบ บัญชี Hi World Shop จะแปลงเป็นเงินกลางคือเงิน Hyper Point ให้กับท่านแบบรวดเร็วทันใจครับ ถ้าท่านทำตามขั้นตอนนี้ง่ายๆนะครับ ก็ออกมาเป็น 50 เหรียญ High Point นะครับ แล้ว จำนวนเงิน 50 เหรียญ High Point จะไปโชว์อยู่ที่หน้า dashboard หน้าหลักในกระเป๋า Hyper Point เดี๋ยวเรากลับไปที่หน้าหลัก ย้อนกลับไปหน้าหลัก กดย้อนกลับให้ท่านกดที่ลูกศรชี้ออกทางด้านซ้ายมือด้านบนซ้ายมือตรงนี้นะ มีลูกศรเล็กๆ ชี้ออกเนี่ย ท่านกดที่นี่ปั้งเข้าไป กดที่ลูกศรย้อนกลับ ระบบจะพาท่านกลับไปที่หน้าหลักนะกลับมาหน้าหลักละ ตรงนี้ก็คือกระเป๋า Hyper Point ของท่านในระบบบัญชีไฮนะครับ ท่านจะสังเกตเห็นว่า 1,750 ที่ท่านโอนไปเนี่ยมาอยู่ที่นี่แล้ว ถูกแปลงเป็นเงินกลาง เป็นเงินในระบบนิเวศของ ชุมชนไฮเรียบร้อยแล้ว 50 High Point เห็นไหมครับ ต่อไปเราก็จะใช้เงิน 50 High Point สำหรับท่านที่สมัครใหม่ นะสำหรับที่ท่านสมัครใหม่ เราจะใช้เงิน 50 High Point ตรงนี้ ไปทำการ Active รหัสของเราก็คือไปลงแพ็กเกจไปเลือกแพ็กเกจหรือไปซื้อแพ็กเกจนั่นเองนะครับ หรือถ้าท่านที่เป็นสมาชิกเก่าอยู่แล้ว ท่าน Active รหัส อยู่แล้ว ท่านก็สามารถนำ 50 High Point เนี่ยไปสั่งซื้อสินค้าเลยก็ได้ แต่สำหรับท่านใหม่ที่สมัครใหม่ บัญชีของท่านยังไม่ได้ Active ให้ท่านไปลงแพ็กเกจก่อนนะครับ วิธีการลงแพ็กเกจ เรามีเหรียญ High Point พอแล้วนะครับสำหรับแพ็กเกจเล็ก 1,750 หรือว่า 50 เหรียญตรงนี้ท่านก็ไปกดเมนูนี้นะคำว่าแพ็กเกจเห็นไหมที่ cursor ขยับตรงนี้คำว่าแพ็กเกจท่านก็กดคำว่าแพ็กเกจเข้าไป กดตุ้งเข้าไป ระบบจะพาไปที่หน้าแพ็กเกจนะครับสำหรับ Hi World Shop จะมีแพ็กเกจให้ท่านเลือกอยู่ 2 ขนาด 2 แพ็กเกจ แพ็กเกจแรกนี่ก็คือแพ็กเกจขนาดเล็กนะขนาดเล็ก แพ็กเกจขนาดเล็ก แพ็กเกจที่ 2 ก็คือแพ็กเกจขนาดใหญ่ แพ็กเกจขนาดเล็กก็คือ1 Gem 1 Gem หรือ 50 เหรียญ High Point นั่นเอง แพ็กเกจขนาดใหญ่ก็คือ 21 Gem 21 Gem หรือเป็นเงินไทยก็ 36,750 นั่นเองนะครับอันนี้ไฮไม่ได้บังคับนะ ใครจะลงแพ็กเกจเล็ก หรือจะลงแพ็กเกจใหญ่ก็ได้ แต่เราโอนมาสำหรับเลือกลงแพ็กเกจเล็กก็คือ 50 เหรียญ High Point แต่ถ้าคนเลือกแพ็กเกจใหญ่จะต้องโอนเงิน 36,750 หรือ 1,050 High Point นั่นเองนะครับ ทีนี้ เราจะลงแพ็กเกจเล็กนะ 1,750 ก็คือ 1 Gem ให้เรากด คำว่า เนี่ยที่ปุ่มสีเขียวนะครับ กดคำว่าเลือกซื้อเอาขยายขึ้นมาอีกนิดนึงเนี่ยสั่งซื้อทันทีสำหรับแพ็กเกจ 1,750 หรือแพ็กเกจ1 Gem เห็นไหมไฮ1 Gem หรือถ้าเป็นเหรียญไฮก็คือ 50 เหรียญ 50 เหรียญนั่นเอง แพ็กเกจนี้ก็คือ 50 PV นะอ่ะทีนี้ท่านจะลงแพ็กเกจเล็กท่านเลือก กดที่ปุ่มสีเขียวนี้ได้เลยนะ ปุ่มสีเขียวสั่งซื้อทันที สั่งซื้อทันทีพอท่านกดปุ่มสั่งซื้อทันทีปั๊บระบบจะเด้งพามา เด้งเตือน เด้งเตือนนะ ว่าซื้อแพ็กเกจเนี่ย ท่านชัวร์ไหมซื้อไหม ถ้าซื้อเราก็กดปุ่มสีเขียวยืนยันนะทุกท่านนะ กดปุ่มสีเขียวยืนยัน เอาละฉันจะซื้อแพ็กเกจขนาดเล็ก 1,750 หรือ 1 Gem เนี่ย เพื่อทำการ Active รหัสของเรานะสำหรับคนใหม่ หรือท่านเก่าที่ยังไม่ได้ Active ก็เหมือนกันเลยนะครับทำเหมือนกัน ท่านกดปุ่มสีเขียวยืนยันครับ กดตุ้งเข้าไประบบจะเด้งพาท่านมาหน้านี้ แจ้งเตือนบอกว่าการสั่งซื้อแพ็กเกจของท่านเนี่ยสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะสำเร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วท่านก็กดปิดไปได้เลย กดปิดไปได้เลยนะ กดปิดไปได้เลย ระบบจะพาท่านกลับมาที่หน้า dashboard หรือมาที่หน้าหลัก หน้ากระเป๋าเงินให้ท่านสังเกตดูนะ ก่อนเราที่เราจะเลือกแพ็กเกจขนาดเล็กเรามี 50 เหรียญ High Point ใช่ไหม ตอนนี้ เรา ถูกตัดไปแล้วเหรียญ High Point ของเรา ถูกตัดไปเป็นค่าแพ็กเกจที่เราลงแพ็กเกจแต่เราได้อะไร เราได้ตัว Gem มานะครับ เราได้ตัว Gem มา ตรงนี้มันจะเป็นเลขหนึ่งนะ1 Gem อันนี้มันเป็น Gem ของเก่า Gem ของเก่า ท่านตรงนี้ท่านก็จะได้1 Gem นะครับสำหรับ50 เหรียญตรงนี้ท่านจะได้1 Gem นะ ท่านจะได้1 Gem เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอา Gem ตรงนี้แหละ ถ้าท่านต้องการสินค้า ด่วน เราก็จะเอา Gem ตรงนี้ไปแลกซื้อสินค้านะครับ ไปแลกซื้อสินค้า ทีนี้วิธีการไปแลกซื้อสินค้านะ ท่านใหม่นะ ท่านใหม่หรือท่านเก่าก็แล้วแต่ที่ท่านยังทำไม่คล่อง หรือว่ายังทำไม่เป็นนะครับ เดี๋ยวท่านศึกษาจากคลิปนี้นะครับ ศึกษาจากคลิปนี้ แล้วท่านก็ทำตามคลิปนี้ได้เลย เอาละถ้าเราต้องการสินค้าด้วย Active รหัสเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ต้องการสินค้าด้วย เราก็ไปเลือกสินค้าโดยใช้ Gem นี้ไปแลกนะครับ ใช้ Gem นี้ไปแลก ทีนี้การที่เราจะไปเลือกสินค้าให้เราไปที่เมนูนี้นะ ด้านบนขวามือเห็นไหม เมนูบาร์3ขีดตรงเนี้ยเนี่ยที่ลูก cursor ลูกศรขยับอยู่เนี่ย ท่านกดตรงนี้เข้าไปนะครับ กดที่เมนู3ขีดเข้าไปพอท่านกดตุ้งเข้าไปปั๊บระบบจะพาท่านมาหน้านี้ นะหน้าที่มีโปรไฟล์เป็นรูปตุ๊กตาตรงนี้แล้วก็มีเมนูต่างๆเมนูต่างๆเนี่ยท่านมีเวลาว่างๆท่านก็เข้ามาศึกษามาอ่านได้ทีนี้เราจะไปเลือกสินค้าเราใช้เมนูสินค้านะเนี่ยที่ cursor ขยับลูกศรชี้อยู่เนี่ยแล้วกดที่เมนูสินค้าเข้าไปตึ้งเข้าไปนะกดเข้าไป เสร็จแล้วระบบตรงนี้ มาที่หน้ารายการสินค้าละแต่ท่านสังเกตเมนู2อันตรงนี้นะ เนี่ยสองซีกตรงนี้มีซ้ายมีขวาเนี่ย สำหรับ ด้านซ้าย Flagshipmon Flagshipmon อันนี้เป็นการจ่ายด้วยเหรียญ High Point นะจ่ายค่าสินค้าด้วยเหรียญ High Point เนี่ยก็จะมีสินค้าพวกนี้จ่ายด้วยเหรียญ High Point นะครับแต่เราไม่มีเหรียญ High Point แล้วเราไป Active รหัสแต่เราได้เป็น Gem มาเราก็จะใช้เมนูนี้นะครับสำหรับในการเลือกสินค้าเมนู Gemmon นะครับเมนู Gemmon เสร็จแล้วเนี่ย เรามีเหรียญ Gem เราก็จะมาใช้เมนูอันนี้นะเราก็กดที่เมนู Gemmon ขวามืออันนี้นะเรากดเมนูอันนี้นะเรามีแต่ Gem นะตอนนี้เรามี Gem อยู่1 Gem เราจะใช้ Gem นี้ไปแลกสินค้า เพราะเราไม่มีเหรียญ High Point แล้วนะครับถ้ามีเหรียญ High Point แล้วเราก็ซื้อเลือกซื้อตามนี้ได้เลยก็มีสินค้าหลายตัวเราก็เลื่อนหน้าจอขึ้นไปได้แต่นี่เรามี Gem แล้วเราไม่มีเหรียญแล้วเราต้องมาใช้เมนูนี้นะ Gemmon นะเอาท่านกด Gemmon พอท่านกด Gemmon ตึ้งเข้าไปนะครับระบบก็จะพามาหน้า Gemmon ก็จะมีสินค้าต่างๆเยอะแยะ ที่เรามี Gem เอา Gem ไปแลกได้นะครับท่านก็เลื่อนหน้าจอขึ้นไปเลื่อนขึ้นไปนะครับจะมีสินค้าเยอะแยะท่านสามารถเลือกได้ถ้าท่านจะเลือกสินค้าตัว คานาซอยนะครับตัวคานาซอยหรือคานาโซนก็คือสเปรย์กันชงนั่นแหละนะครับสเปรย์กันชงนั่นแหละ ท่านก็สามารถใช้ Gem แลกซื้อได้นี่ครับท่านก็ แลกทันทีเอาขยายอีกนิดนึงสำหรับคน มีปัญหาสายตามันเล็กจัดถ้าเราต้องการ ชุดเซ็ต5 ขวดนะชุดเซ็ต5 ขวดคานาซอยหรือสเปรย์กันชงนั่นเองนะครับใหม่ล่าสุดเลยนะใหม่ล่าสุดเลย ปริมาณ มากกว่าเก่านะครับ18 มิลลิลิตร18 มิลลิลิตรต่อขวดนะเสร็จแล้วลองมาดูตรงนี้นะ เนี่ย เราจะจ่ายด้วย Gem มูลค่าเซตนี้ก็คือ1 Gem นะครับก็คือ1 Gem ตอนนี้เหลือ supply ก็เหลือสินค้าอยู่ประมาณ47 ชุด 47 ชุด ชุดละ1 Gem นะครับโอเคละทีนี้ถ้าเราต้องการสเปรย์กันชงรุ่นใหม่ก็จะเป็นคานาซอยนะครับคานาซอยสเปรย์กันชงตรงนี้ เซตหนึ่งมี 5 ขวดนะครับ เราก็มากดแลกทันทีโดยใช้ Gem เนี่ยแลกทันที ท่านก็กดปุ่มสีเขียวนี้ได้เลย ถ้าท่านต้องการเซตนี้ชุดนี้ โดยเอา Gem ไปแลกครับ พอเรากดตึ้งเข้าไปครับ กดปุ่มสีเขียวนะ ตึ้งเข้าไประบบก็จะพามานี่เลย ระบบจะให้เราเลือกจ่ายนะครับ เลือกจ่ายค่าสินค้า เลือกจ่ายค่าสินค้าเห็นไหมครับ เด้งเตือนมา เลือกวิธีชำระเงิน วิธีชำระเงินก่อนที่เราจะดำเนินการ เราต้องเลือกวิธีชำระเงิน เลือกยังไงล่ะ นี่ครับ กด หัวลูกศรแหลมๆย่อๆตรงนี้ขวามือนี่นะครับ เรากดตรงนี้เข้าไป จึ๊กเข้าไประบบพาเรามาให้เราเลือกวิธีชำระเงิน จะชำระด้วยเหรียญไฮถ้าสมาชิกเก่าที่ active รหัสไว้แล้ว ต้องการซื้อเพิ่ม เรามีเหรียญไฮเราก็จ่ายด้วยเหรียญไฮก็มากดติ๊กสีฟ้าที่ช่องนี้ได้เลย แต่สมาชิกใหม่เพิ่งจะ active รหัสไป เราไม่มีเหรียญไฮพอยต์แล้ว เรามีแต่ Gem เพราะเรา active รหัสไปเราได้ Gem เพราะฉะนั้นสมาชิกใหม่ที่ active รหัสใหม่และต้องการสินค้าเราจะต้องมาเลือกใช้ Gem นี่จ่าย เราก็มากดติ๊กสีฟ้าขวามือนี่ให้เป็นสีฟ้า เพราะเราจะจ่ายด้วย Gem นี่วิธีการจ่ายของเรานะพอเราติ๊กอันนี้ปั๊บระบบก็จะเด้งเตือนเราละนะ ระบบจะเด้งเตือนเราโอเค คุณชัวร์ไหมที่คุณจะจ่ายด้วย Gem เนี่ย ครั้งนี้สินค้าชุดนี้คุณชัวร์ไหมชัวร์สินะ ชัวร์เลย ชัวร์ปึ๊กเลย เราก็กดปุ่มสีเขียวนะ ท่านใหม่นะ กดปุ่มสีเขียว กดดำเนินการ กดปึ้งเข้าไปที่ปุ่มสีเขียวดำเนินการ ระบบก็จะเด้งเตือนมาบอกว่าการสั่งซื้อสินค้า หรือว่าคำสั่งสั่งซื้อสินค้าหรือแลกสินค้าเนี่ยสำเร็จแล้วสำเร็จแล้วนะ ท่านก็สามารถกดปิดไปได้เลยพอกดปิดปึ้ง ระบบก็จะเด้งเตือน มาที่หน้านี้นะครับพอมาหน้านี้ถ้าโทรศัพท์ตั้งมันจะเห็นไม่ครบนะมันจะเห็นแค่ครึ่งเดียว ถ้าโทรศัพท์แนวตั้ง เราจับโทรศัพท์ตะแคงดูแนวนอนเราจะเห็นครบ เราจะเห็นว่าตอนนี้ระบบเซิร์ฟเวอร์ของ Hive World Shop AI รับทราบแล้ว รับทราบคำสั่งซื้อของเราและกำลัง pending ก็คือกำลังดำเนินการเอาขยายให้โตขึ้นมาอีกนิดนึงนะขยายให้โตมาอีกนิดนึง ตรงนี้แหละ ระบบกำลัง pending สำหรับคำสั่งซื้อของเรากำลังดำเนินการอยู่ พอเขาดำเนินการตรงนี้เสร็จแล้วต่อไป เมื่อเสร็จแล้วตรงนี้จะเปลี่ยนสถานะจาก pending เป็น approve approve ก็คืออนุมัติ หลังจากพอเป็น approve อนุมัติเสร็จแล้ว ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็น delivered นะ เป็น delivered สีเขียวๆ ปุ่มสีเขียวๆ เป็น delivered ก็หมายความว่าจัด สินค้าของเราเนี่ยส่งขึ้นรถขนส่งเรียบร้อย เราก็รอรับอยู่ที่บ้านได้เลย ขั้นตอนตรงนี้เป็นการ โอนเงิน เข้าไป top up เติมเป็นเหรียญ High Point เสร็จแล้วก็นำเหรียญ High Point ไป Active รหัสใหม่ของเรา หลังจากนั้นเราได้ Gem มา เราก็เอา Gem ไปแลกสั่งซื้อสินค้าที่เราต้องการ ก็มาจบที่ตรงนี้ก็เป็นอันว่าเรา Active รหัส แล้วก็สั่งซื้อสินค้าเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือเรารอรับสินค้าอยู่ที่บ้านภายใน 3-5 วันนะครับ สินค้าก็จะเดินทางส่งถึงบ้านเราเลย เราก็รอรับสินค้านะครับ รอรับสินค้าก็ไม่มีอะไรละ หลังจากนั้นถ้าเรากดลูกศรย้อนกลับตรงนี้ ระบบก็จะพาเรากลับไปที่หน้า dashboard หน้าหลัก อันนี้เป็นหน้าหลักนะ มันเป็นเมนูตอนล่าง ถ้าเราเลื่อนเลื่อนเลื่อนมาเราก็จะเห็น ถ้าเราเว้นไป1ชั่วโมงหรือ2ชั่วโมง เราอยากจะมาดูที่คำสั่งซื้อเราไปถึงไหนแล้ว เราก็มาที่เมนูนี้ เมนูที่รถเข็นเนี่ย เราก็มากดคำว่าดูนะครับ เราก็จะไปเห็นคำสั่งจากไอ้ pending เนี่ย มันก็จะเปลี่ยนเป็น approve เปลี่ยนเป็น delivered เมื่อไหร่ปั๊บนั่นแหละ หมายความว่าสินค้าเราถูกลำเลียงส่งขึ้นรถขนส่งแล้ว เราก็รอรับนะครับ รอรับพอมาถึงตรงนี้ไม่มีอะไรแล้วครับ เราก็เลื่อนหน้าจอลงมากลับไปด้านบน เราก็จะเห็นว่า ตรงนี้เราก็ไม่มีภารกิจอื่น เราก็สามารถกดออกจากระบบบัญชีไฮของเราได้เลยครับ ปุ่ม logout อยู่นี่นะทุกท่านทุกคนนะ กดที่ปุ่ม logout ตรงนี้ออกไปได้เลยนะครับ ออกไปได้เลย แล้วว่างเมื่อไหร่ก็เข้ามาตรวจสอบได้ใหม่ โดยการล็อกอินเข้าระบบมาใหม่ แล้วก็มาตรวจสอบตามเมนูหน้า dashboard นี้ได้เลยนะครับ ดังนั้นการโอนเงินก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับเนี่ยถ้า 2-3 ชั่วโมงผ่านไปแล้วเนี่ย ตอนนี้ขึ้น delivered ก็หมายความว่าเขาจัด สินค้าของเราขึ้นรถขนส่งเรียบร้อยแล้วทุกท่านครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับคนใหม่นะ มันเป็น ธุรกรรมส่วนตัวนะสำหรับผู้สนใจผู้สมัครใหม่ สมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ ตรงนี้การโอนเงินจากบัญชีธนาคารของเราเข้าไป top up เติมเป็นเหรียญกลางเหรียญ High Point สำหรับจับจ่ายใช้สอยในด้านบริการในระบบนิเวศ ในระบบชุมชนของชาวไฮของพวกเราตรงนี้มันก็ไม่แตกต่างกับพวกกระเป๋า wallet ของ True Money Wallet หรือว่ากระเป๋าตุงกระเป๋าตังอะไรพวกนี้แหละครับ ง่ายๆ ไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะเลย การเติมก็คือการโอนผ่าน QR code เหมือนกับเราไปซื้อสินค้า แล้วก็ชำระบิลจ่ายด้วย QR code นั่นเอง เพราะว่าประเทศไทยเราเป็นประเทศต้นน้ำเป็นประเทศผู้นำระบบ Hive World Shop ระดับโลกนะครับ ตอนนี้ก็ไป 4ประเทศและประเทศไทยประเทศที่ 1 ประเทศที่ 2 ก็มาเลเซีย ประเทศที่ 3 ก็ประเทศสหรัฐ และประเทศที่ 4 ก็ประเทศลาวนะครับ แต่ละประเทศก็ใช้เงินในสกุลของประเทศนั้นๆ แต่ ต่างประเทศจะต้องอิงดอลลาร์นะทุกคนนะ อิงดอลลาร์ ก็จะต้องโอนเงินของสกุลเงิน fiat ของประเทศนั้นๆ เข้าไปแลกเป็นเงินดอลลาร์เงิน US เงินดอลลาร์เป็นเหรียญ stable coin USDT นะครับ แล้วเขาก็ได้เหรียญ USDT มาแล้วเขาก็จะส่งเหรียญ USDT เนี่ยจ่ายเข้าไปในระบบ Hive World Shop แล้วก็ไปแปลงเป็นเหรียญ Hyperpoint แล้วเขาก็ใช้สั่งสินค้าหรือสั่งบริการต่างๆ ในระบบ Hive World Shop เหมือนกันครับ แต่ประเทศไทยเราโชคดี เราสามารถโอนจ่าย payment พร้อมเพย์เป็นเงินบาทแล้วเข้าไปแปลงเป็นเหรียญ High Point ได้เลยนะครับเป็นแปลงเป็นเหรียญ High Point ได้เลย ตรงนี้ทุกคนต้องทำให้เป็นนะ เพราะว่ามันเป็นภารกิจเงินส่วนตัวของท่าน ฝึกทำให้เป็น เพราะท่านจะต้องเป็นผู้นำสอนเพื่อนฝูง คนในประเทศและต่างประเทศด้วย ก็โอเคนะครับ ไม่มีอะไรยาก ไม่มีอะไรยาก อย่างที่ท่านประธานบอกครับ ใช้สินค้า สินค้ามันขายตัวเองอยู่แล้ว ใช้ดีประทับใจไม่ต้องไปถามเลยจะซื้อเมื่อไหร่ขาดไม่ได้นะครับ เขาซื้อซ้ำเองครับ ซื้อซ้ำเอง ซื้อซ้ำกันเอง สินค้าขายตัวมันเอง ใช้สินค้าแล้วก็เข้ามาศึกษาระบบ เรียนรู้ระบบง่ายๆนะครับ ระบบง่ายๆ เพราะออกแบบมาง่ายที่สุด ง่ายแต่ว่ามันเป็นระบบเป็นขั้นเป็นตอนนะ เป็นขั้นเป็นตอน ถ้าเราทำตามระบบแล้วไม่ยุ่งยากเลยครับ รวดเร็วมากๆ ก็ประมาณนี้นะ ในเรื่องของการโอนเงิน Active รหัส Active รหัสของเราเลือกลงแพ็กเกจเลือกซื้อแพ็กเกจแล้วก็เลือกสั่งสินค้านะครับ ถ้าสงสัยอะไรก็เปิดคลิปทบทวนดูท่านก็สามารถทำได้แล้วครับ ดู 2 รอบ 3 รอบทำได้แล้ว โอเคครับ ประมาณนี้ครับสำหรับท่านผู้ เพื่อนใหม่ ผู้ใหม่ผู้สนใจท่านผู้ชมที่อยู่ในห้องส่ง แล้วก็ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านด้วยก็เรียนรู้ตามนี้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ จาก Kafaedam นครสวรรค์ครับ
You say that I'm psychotic, but then you like it like that. It's like every